เตรียมเงินไว้หมื่นเดียวก็ได้กินแล้ว
อืม
เพิ่นเขย่าออกแต่สี่กับเอียวยิงแดงไปเลยสี่เอียวสามเอียวอยู่พอมันน่ะไฮโลบ่หนีไปจากนี้หรอก เออเต็งเอียวไป
เขาพวกนั้นลงพุ่นเขาก็มาพี่พวกนั้นมาพี่เขาก็ไปพุ่น
ห่วยไปแล้วเนาะข่อยบ่มักน้ำเจ้า
เฮานี่แหละบ่มานำเขาเจ้าเฮาลงก่อนเลย
น้องนี่เนี่ยเอา นี่ เอาแม่เต็งเอียวเขา
เอามานี่เต็งเดียว
มาข่อยดอกสามกับเอียว
กากสีเอียว
เต็งต่ำ
เอามาเอียวตำเออ
สามเอียวปะอันนั้นน่ะหาสี่เอียวบ่เจ๊
อืม
เอามา
มึงหนึ่งนี่มีต้นหาซีอยู่บ่
มี
มีตัวหาซี่แล้ว
หกใบ
จะจะสิเอาหยัง
ก็หา
แล้วก็หาสี่สองอีก
จะสิเอานี่อยู่
เศร้าใบ เอาเบิดนั่นแหละของเจ้าอ่ะ
ฟาลงมันสิมันสิละ
เปล่าลง ติงสองไปติงต่ำ
หนึ่งสองสามได้ไหม
เอามาหาสี่เอามา อันนี้ลงเท่าไหร่แล้วนี่
เอา
สิบ
ประมาณสี่ยี่สิบใบวะนี่
อืมหาสี่สองรวมทั้งสิ้นสามสิบใบ
นี่สองเอียววะ
ไหน
อืม
เอ้อแม่นปีนแล้วบ่
เอียว เอียว
อืออือ
ห้าห้าสี่
อืม
เออ
สี่ห้าหกไปเลย
เปิดขึ้น
เหลือบอหาสี่สองเต็มยัดสามสิบใบ
โอ้ย สวยแล้วข่อย
ห้าสี่เหี่ยวอีก
อีหยังวะ
ยี่สิบใบ
สิบเอ็ดไฮโล
กักสี่ ยี่สิบใบ
เต็งสองสองหมื่น
โต๊ดหาซี่อีกหกไปโต๊ดหาซี่อีกหก
ฮะ ต้นหาสี่อีกป้า
ปาดมากันได้ปะเนี่ย เปิด
ขออยากเข้าห้องน้ำ
นี่ อีหยังปาดติโทติ่งสองเท่าไหร่
เดี๋ยวเต็งสองสองหมื่น
ห้องน้ำก็ได้จ้า
แมนบ่
แม่นไม่ต้องห่วง
หนึ่งสองสาม
เอาเต็งสองไปใส่เต็งต่ำเพิ่นว่าเด้
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
ห้องน้ำด้วยจ้า
อืม
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ป้ายบอกคากออกแน่แท้ห้าสี่สอง
เอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มาสี่หมื่น
ไปขายทีกันนะบัดเนี่ย
ไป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 
หนึ่งสองสามสี่
ขายที่อยู่บ้านพุ่นละกาฬสินธุ์พุ่นละ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามสิบใบได้เบิ่งเถอะ
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ได้เบิ่งเถอะหนู
หืม
ไอ้คนโดอะไรสามสิบใบได้เท่าไหร่
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาเนี่ยทุนมัน
เต็ม
ไอ้คนโด
เต็ม เต็มสูบ
ทั้งหมดแสนห้าแสนห้า
ได้ ได้ดู
แสนห้า
แสนห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอานับไป เอาให้มันแล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสาม
ทุกอย่างอยู่กับสี่กับหามาไปใจเด้อ
สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ
อยู่
เจ็ดเอ็ดเจ็ด สองเจ็ดสาม
นี่คนรอหันหน้ามาเนี่ย
สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าแปดสิบ
ด่วน
แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
โอ้เจนี่เนาะ จัดหนักเลยเจ
เก้าเก้าหนึ่งแสนอ้าวหนึ่งแสน
หนึ่งแสนไปแล้ว
อีกห้าหมื่น
ครึ่งทางแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เป็นลมอาเซียเป็นลม
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสอง
อืม
กินไปน้องร้านกัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่หาสี่
อืมห้าสี่อีก นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นอะไรเนี่ย
ปิดปักไง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปหาสี่
แล้วก็เต็งให้อีกสองหมื่น
กักทีเดียวเดี๋ยวเราบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะมีอะไรอีก
ยังไม่ทันหอดกากสีเอา แล้วก็กักสีเอาสองหมื่น
หาซีเอียวอีกเท่าไหร่
หาสีเอาอีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
รวมถึงสิ้นก็เป็น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอากลับนี่
โอเค
ได้แค่สองหมื่น
อืม
หาซีเอียวอีกเนาะหนึ่งสองสาม
หาสีเอาอีกสองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้เจว่าสองแสนกว่าว่าเจ
หนึ่งสอง
จังบาทเท่าไหร่นับ
สามสี่ห้าหก
หนึ่งแสนกว่า
เจ็ดแปด
เขาหนับไปนับ
นับดีๆเด้อ
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตามสั่งแล้วบ่
เงินก่อน บายหลายเท่าไรบุ
อ่าเปิดแรกตามสร้างเลยข่อยหาซีสอง
แสนห้าแสนเจ็ด
ทำผิดเลยหาซีสอง
สามแสน
แต่หาที่สองกับแสนแปดแล้วทำมันเถอะ
ช่างมันเถอะในมือสั่นนี่แหละ
ยี่ถุงหันละเก็บไว้ดีๆเลย
อย่าไปนับ นับทำไม นับแล้วมันมันมันบ่เฮงนับแล้วมันจะไม่เฮงห้าสี่อีกแล้วนี่เพราะว่าเธอเขย่าไม่ไปไหนเลยมือเธอแข็ง
อีกแล้ว
โอ้ยสามมาเนี่ยกำลังได้เงินเนี่ยอยากจ่าย
สามต่ำ
ฉันอยากจ่ายมาให้คนละยี่สิบแขนแห้ง
สามสอง
แขนมาก
หาซีเอียวบ่
ห้าสี่เอว
สี่ตังไป
เดี๋ยวมือจ่ายละบาทที
อืม
มันมีสาม
นั่น
กูเสียจังวะเสียอะไรวะเนี่ย
จื้อบัดทีนี้ สามต่ำมาได้มีไผจับบ่
ไม่
ว่าสิใส่สามเอี่ยวไหมมักสามเอี่ยว
เต่งยังมึงหนึ่งนี่
เต็งสาม
แรงอยู่เดะ
ฮะมึงหนึ่งเอามาจากใส่เต่งสามเนาะ
เต็งสามบอก
เต็งผู้ใดเต็ง
ผมนี่แหละครับผม
เต็งสามบ่
จะใช้มันติดสอง
ตั้งนี่ละเต็งสอง
ของเราเองน้ำผุนเต็งสอง
อืม
น้ำวีเต็งสาม
บ่ถือหรอกเต็งหยังก็ได้ <laughs> ตอนนี้กำลังหัวอื้อ
เต็งแต่ใครหำเจ้าของละถือ
สองแบนนะเนี่ย
ติดสามจากหมื่น
เต็งสามสองหมื่น
อย่างละสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
มา
มีแต่ข่อยตัวบ่ได้เงินอยู่นี่
นั่งทับไข่หำเจ้าของ
เออมาแหน่
ตายได้หันหนึ่ง
บ่ได้ดอก
ใต้
สามสี่ห้าตายเนี่ยก็ไปเลย
ใต้
ข่อยสิเต็งหกหม้อง
เจ๊ดอกเหี่ยวหมดละเอามา
ยังมา
เหี่ยว
วันนี้สามดอกอืม
สามมัน
วันนี้สามวันนี้สี่
ตุนให้พยยักษ์ก่อน
สามสี่
เต็งต่ำไปหมื่นห้า
สามสี่สี่สามห้าสามห้าสามที่แรกหนึ่งสองสามนั่นอันนี้ติงสี่เนาะ
อืม
เอามาใส่ติงสองเนาะ
อืม
ติงสองกักสี่ต่ำเบิ่งเด้อ
อืม
เดี๋ยว
อืม
จากสีตามที่
อยู่ห้วยไก่เนาะไปไกลหลาย
เอาอยู่นี่ละบ่ให้เบิ่งน้ำดอกบ่ให้เจ้เบิ่งน้ำดอก
หกหกหกเร็วๆ หกเลยไรหกเอี้ยวบันสัน
ไม่มีหรอกซีซีซื่อๆเถอะ
มาก่อนหมู่เลยหกสามหกเอียวสี่เอาละ
นั่น ว้าสิใส่แล้วสีเหี่ยวนี่ห่างเลย
กินเบิดได้เนี่ยโอ้เนี่ยสี่ยอไปเนี่ยสี่สอง
ว่าสกักตัวนี้เดี๋ยวกูจะเอาไปใส่สองสี่
อะ ดอกนี้เจ็บหำอีกแล้ว
ดอกนี้เจ้เจ็บตัว
กัก กักสีต่ำ
เจ้าเจ็บตัวกากสี่ตามเอาขึ้นไม่ค่อย
เอาไปทำไม
เจ้าติ่งสองมามี เจ้าเสียงสองมาอีกเอ้ยเจ้าจ่ายติ่งสี่มาอีก
เอา
เอาเคลียร์กันเอาเด้อบ่ถือกับหมู่ ไปขายงัวหน่อย
ติ่งสี่สองหมื่นอีกสี่หมื่น
ที่มือหลอดสีเอียวโอสีทำ
เอาไปได้เงินเยอะแจก
เออไล่สั่งคืน สามสี่ห้า
มาคิดที่ได้ว่าสิใส่สีหยัง
เต็งห้า
ไปก็บ่ได้เสีย
ใส่ก็บ่ได้เสีย
เต็งสี่อ่ะเบิ่งนะ
อืม
สองห้าหกเอาละถือเต็งห้าเต็งห้าอีกสองหมื่น
กินหมดเด้อเนี่ย
เสียเต็งห้า
กินเท่าละหน่อยในละค่อย
เอาเอา
สี่หมื่นเจ๊
ต้องยกว่า
ว่ามันจ่ายแล้วมันแล้ว
เจป้าหาที่สองไปหยัง
เออแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเรียบร้อย
เออเอาขึ้นเธอละเล็กเธอละหน่อย เดี๋ยวกับเบิด
เดี๋ยวก็เบิด
หาเที่ยก็แสนหนึงแล้วแหละ
เดี๋ยวก็เบิดในมือเท่านั้น
เอาสองแสนต้นตอดเอาเทื่อละหน่อยเด้อ
เอาเท่าละหน่อย
คือปลาตอดเงียเนี่ย
เออปาดเอาเอาปอดเอาตอดเอาเท่าละหน่อยอ๋อ
เจกินกินไปกินข้าวบางไงกินโป้มโพด
ใจตรงกันตัวเจ๊
วันละสามใบ
ตอนนี้บ่รอดแน่ซีเอียวล่ะอย่ามาหกก็ได้วะ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามสองดิ
เต็งสองเงินหนึ่ง
อ่ะตัวซีเอียว ไปเต็งสองกับเต็งสี่เปิด
ตอดบ่ได้แล้วบัดนี้ตอนกินในบาดงานนี่
เอาละสี่สองเม็ดบาทเนี่ยข่อยตอดเท่าละน้อย
มีหลายผู้เลย
เรียบร้อยสี่สองเม็ดจ้ะ
สองหมื่น
สามหมื่นรวมเบิดน่ะสามหมื่น
อย่างนี้แต่สี่สองนึกว่ามีสองโอ้ดีใจเบิด
สามหมื่นได้เก้าหมื่นเอาละข่อยตอดเอาเท่าละน้อยละข่อยอะ
เอาไปสามหมื่น
เดี๋ยวให้เจ้ามือจ่ายก่อน
ใจให้ก่อน
ดิ
เจ้าใจเย็น
มันสอมเด้งให้อยู่
เออ
ๆใจเย็นเจ้
จ่ายไปพุ่นเลย
ทยอยเอาขึ้น
สามหมื่นสองหมื่นห้า
สี่หมื่นห้าฉันเสียสี่หมื่นห้า ปวดท้องมาปวดเอว
อันนี้
สี่มันอ่ะ
สี่หมื่นห้าแล้วเนาะเอามาอีกสี่หมื่นห้า
โอ้ยพากันถือสองคนได้เชียว
ตอนเอาเธอละหน่อยก็เพราะว่าข่อยอะทุกเกมทุกเกมนี่ก็สิบ่ได้ขึ้นขึ้นบ่
สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
นะ
บอกจ่ายแล้วก็ไป
เว้าแล้วก็ไป
โอ้ยปวดร่างปวดเอวปวดท้องไปเบิดแล้วมัน
กูนั่งขวดนั่งงออะไรเจ๊
อืม
ขายาวๆปวดเป็นมา
อ่าไม่เหลือ
เต็งต่ำต่ำเอียวต้องเน้นๆแล้วเสียไปหลาย ต้องเอาทุกเปิด
ประตูเปิดไม่ได้หรอก
บ่ได้ก็ได้เฮ็ดเอาอยู่นี่ละ
จัดหนักจัดหนักตานี้
เจลงอย่าง
ตานี้ขอหน่อยนะ
สามต่ำ
อ๋อ
ตานี้ขอหน่อยนะ
โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้วเต็งต่ำเจ๊บ่อยากก็เอาน้ำเจ้ามืออะไรต่ำ
สี่ สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้าใส่
นั่น
ห้าใส่ห้าสาม
อืมหาสามน่าสิมีสามอยู่ดอกหาสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามกันไว้
เปิดเจ
เปิด
จักใบเอียต่ำเอาไปใส่หนึ่งสองสามอืม
หนึ่งสองสาม
จะได้หาหมื่นหกต้นทุนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังไม่ได้สองสามสี่เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบเด้อเจ๊อยู่ต่ำเอียวคือเก่า
ปวดท้อง
ใส่ติงห้า
เต็งห้าบ่
ไป
มาเต็งต่ำ
อืม
ตำอยู่พี่
เต็ม
เรียบร้อย
ต่ำเอียวบ่มี
หนึ่งสองสามสิบใบ
น่ะใบแต่สามต่ำ
ห้า
สี่บ่มีห้าบ่มาเด้อ
อืม
กินน้ำเจ้ามือก็ได้วะ
เอียง
ต่ำ
หากินน้ำเจ้ามือบ่
อืมกินน้ำเจ้ามือ
บ่กินน้ำเจบ่ตานี้
บ่เจ้เพิ่นบ่เอา
เอาไว้ก่อนบ่
โอ้ยผุนข่อยละแปดหมื่นนะ
เอาไว้ก่อนติ
เจ้เพิ่นบ่เอา
ได้แสนหนึ่งทั้งเพิ่นน่ะ
เจแล้วเขากระเป๋าสบายดากแล้ว เอาน้ำลายเอาน้ำเหล้าหลายแล้วก็บ่มีให้เด้
ฉันติ่งสติงทุนที่หายไปได้กลับมา
สองหมื่นบ่อ่าหนึ่งสองสามเนี่ยไป
โอเค
หนึ่ง
มันจะมือกันเลยวะต้องเอาทุกตาต้อง
เดี๋ยวมือใจนักหน่อยนะเพลงไม่ยัก
ต้องเอาทุกเปิดละต้องเน้นละบอย
อ่ะ
เสียไปหลายหลายแสนละ
แปดหมื่นหกหมื่น
เก้าสามสิบสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
โอเค
ครบแล้วก็ไป
อืม
เน้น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 ต้องเอาทุกเปิด
ได้ไหม
เออเสียไปหลายเปิดแรก
เน้นเน้นเน้นต้องเอาตุกเปิด
เปิดแรกสามแสนนะ
ไปหามเหลี่ยมโมงๆหมดแล้ว
อืม
สี่ห้า อหย่างวะตอนนั้น
เต็งสี่ห้าสี่
ไม่เกี่ยว
อืมเต็งเอียวเต็งสี่
เดี๋ยวผม
เต็งสี่
ตอนนั้นมันออกสี่สี่
สี่สี่หกอ่ะ
เอี่ยวบอกที่จังหวะ
เต็งต่ำ
ห้าสี่สี่มั้ง
เต็ง เต็งเอียว
หกศูนย์
เต็งเอียวเต็ง
กักสี่เอียว
หยังก็
เต็งต่ำ
เต็งเอียวเต็งต่ำเต็งสี่นี่อยู่สี่เบิดเลยบ่มีบ่มีสี่เจ้ากินไปโลดไป
ตามเอี่ยว มาพี่
เบิ่งดู
อย่ามาไกลๆกันนะให้เปิดน้ำกันนะ
มีอยู่ ข่อยว่าหูข่อยบ่เพี้ยนนะสี่
สามเอี่ยว
หก
เรียบร้อย
หก
หก
น่ะ
อื้อหือ
เอี่ยวต่ำ
เอียวต่ำสิบใบเต็ง
เอี่ยวสิบใบเต็งต่ำสิบใบ
เอียวอีกเต็งเจอเออ
กักสี่เอี่ยว
ถือเบิดได้บ่
ถือเบิร์ดเลยครับ
กากสี่เอียวสองใบ
สองหมื่น
แม่นแล้ว
หนึ่งสองสาม
สี่หกเอี่ยว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งเอียวไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำหนึ่งแม่นบ่ล่ะถึงหมื่นบ่ล่ะ
หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ต้องห่วงหมื่นล้วนๆ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอา
อ่ามาที่นี่
เหลือต่ำเอียว
ไปตามเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันเน้นเน้น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
ตอนนั้นมันออกห้า
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
สี่สี่เนาะ
เจ๊ว่าเจ๊ได้นะมา
สี่เอียวเท่าไหร่เจ๊หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเก็บหอมรอมริบเสียคืนคือเราอะ
กับสี่ยาวสองหมื่น
ไปหาขายนาดีกว่า
อืม
อืม
ไปได้น่ะ
ไปแล้วเนี่ยนะไปเปิดนี่เนี่ย
เอาเนาะเสียเงินเนาะเสียหกหกศูนย์เสียเงินเลย
มองจะได้กิน
ยังเอียวสูงได้บ่
นี่แหละเอียวสูงหนึ่งหันเฮ้ยหกต่ำกันยังมีเนาะเอียวสูงมันยังสิว่ามีเนาะสิเบิดแล้ว
ห้าสี่ใครไม่มาทางนี้ยักษ์หมด
อยากสามเต็งสองกันนะวะ
เอา
นี่อยู่
งัดก็เป็นมาเลย
เด็กสองก็จะมากาหาสอง
งัดแม่นแท้ๆเด้
เต็งเดียวหนึ่ง
กาเต็งยามาเนี่ย
นะ
สันเซอ
ไม่ค่อยก็ได้ตื่น
เอียวต่ำหนึ่งหมื่น
มาดิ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 
ขนมสิติดคอ
สันเซอ
ที่ข่อยเอาลงไปเต็ง
สองต่ำ
เต็งต่ำเบิดมันออกหาสี่สองนี่ว่าตอนนี้
อย่าตำสิบใบ
อันตราย
ไปเรียบร้อย
สองเอียวนี่เอาสองเอียว
มา
ใส่หาสอง
เจ๊ไม่เอาละเต็งสองอะ
ไม่เอาเพราะว่าฉัน
ห้าสอง
ฉันชอบ
ก็สอบอยู่
ฉันชอบสองอยู่ใช่ไหม
เอามาสองมาก็ได้
บาย
มากลางห้าสอง
เดี๋ยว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 
มิดซีรีแท้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มิดซีรีแท้
หาสี่อะไปเต็งหาไปเลยหาสองก็ไปเต็งหาหาสองใส่เต็งหาเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
พร้อม พร้อมแล้วก็ไป
เดี๋ยวหกบ่มักเลยหก
ต้องไหว
สองใบสี่สองที่แรกไปเต็งสามเนาะสามตำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาตำสามไป
เห็นบ่ป้องสอดหกสองเอียวไปเด้อ
หาสามเอี้ยวคอยเต็มแล้วบัดนี้เรียบร้อย
อ่าสามเอียว
เต็มเครื่องแล้วเบิดเลยบัดนี้ของข่อยผู้เดียว เรียบร้อย เอาละบัดนี้
เอาบาทมันจะมือจ่าย
กลางห้าสี่เจ้ามือ
เต็มข้าวข่อยเอาขึ้นละ
สี่หมื่นกลางห้าสี่
ยี่สิบ
จะเอาลงมาใส่เต็งหา
ที่แรกมันมันอยู่อยู่อยู่ใส่ในหาสองไหลมาเต็งหาแล้วก็ตัวใดอีก
กากหาสอง
เออ
เอามาจากสองเอามากากหาสอง
ทั้งสี่หมื่นเลยวะ
บัดนี้กากหาสี่จะไล่ลงมาใส่หาเอาตัวนี้ขึ้นไป
โอเค โอเค ทั้งหมดสี่หมื่น
อืม
นี่บ่
สี่หมื่นแมน
สี่หมื่นเอาไปตกกากเจ้าขึ้นไปเบิดเลย
อันนี้ สามหมื่นละ
อืม
หนึ่ง
อย่าตามจักใบบ่
เอียวต่ำสิบใบ เต็งเอียวสิบใบ
สามหมื่นไหม
เต็งเหี่ยวอีก
แม่น
ใหม่
สี่หมื่น
เต็งเหี่ยวไปใส่ซะบ่
เต็งเอียวเจ้าของเอาไปใส่ไสเจ้เอาไปใส่ไสเจ้
อืมเจ้าของ
หึตัวนี้ก็สาว
แปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแสนสอง
เพลงเต้งหยัง
แสนสองบ่โอเค
เต็งเหี่ยวมีบ่
มี
ข่อยติงสามเจ้าไปติงใส
แมนยังเยอะมีอยู่
เอามากางหาสี่
สองหมื่น
อืม
สองหมื่น
ก็สันหาซ้อมก็บ่ถึงหมื่นติซะว่ามันก็หมื่นเดียวเท่านั้นติซะ
แม่น
เอามาจากเอี่ยว
เอาเจ้ามือนับสี่หมื่นได้เหรอ
มาจากเอียว แม่นบ่
สี่หมื่นบ่
สองหมื่น
จักหมื่นแน่ๆ
เจ้าของเต่งสองหมื่น
สี่หมื่น
เออ
ยังไม่จ่ายเลยดอก
สี่หมื่น
แม่นอยู่บ่
เออ
เต็งสองหมื่น
หกหมื่น
ก็ต่ำเอียวอีกอะเดะ
หกหมื่น
หกหมื่นสองสาม
ต่ำเอียวก็หมื่นหนึ่งบ่แม่นบ่เท่าไป
คันว่าคันคันว่าเต็งเอี่ยวมือหนึ่งบ่มีได้มันมีสองปึกหนึ่งปึกละสองหมื่น
หกแปดหมื่น
แม่นบ่
เพราะว่าของฉันเองฉันใช้ห้าสี่สองบ่หรือบ่ขอยกากหาสี่แล้วก็ต้นหาสี่
ตัวหาสี่กะแล้วก็หาสี่สองประมาณ
นี่แสนหนึ่งทั้งหมดแสนเท่าไหร่วะหัน
โอ้ยเอาเลยว่า
เนี่ยตัวนี้สีฟ้าเนี่ยแสนแสนสองมันหนึ่งแปดหมื่นอะเด
ครบแล้ววะเนี่ย
สีฟ้านี่
แล้วก็อีกสี่หมื่น
สีฟ้านี่ของผมสีฟ้า
แมนจะเมื่อใจไปอันสี่หมื่นเต็งห้านะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาแค่ของผีก่อน
เจ เจเอาใส่นี่แล้วก็ใส่นี่ของเจ
ของข่อยเต็งสามสองหมื่นเอามาโหลดสี่หมื่นนะ
พระเอกหยังพระเอก AV บ่
อืม A V A C บ่แรงบ่แรงเดี๋ยวได้เงินคืน
พระเอกนางเอกบ่
เนี่ย
บ่แรงได้
นี่ของเจ้านี่เต็งสามนี่
ได้เงินคืนมา
มาก็ขอยกลางหาสี่ใส่
เอาข่อยขึ้นให้เจ้าเบิดอะเด้ซึ่งเบิดสี่หมื่น
สี่หมื่นอันเดที่แรกอันเดจะเมื่อใจจะเมื่อ
เจ้าคือบ่จือ
อืม
ใจ
ก่อกล้องเบิ่งก็ได้ ให้ไปละ
ขึ้นให้ขอยได้ดิ
อืมสี่หมื่นน่ะใจแล้วตอนแรกเลยที่ว่าจะเมื่อใจ
เอาขอกล้องมึงมา
นับใจนะ
เสียเงินแล้วเจ้าคิดบ่ออกบ่
โทรศัพท์ก็อา
เอาเอี่ยวต่ำ
เดี๋ยวตำมามาพี่
เดี๋ยวตำจังหวะสามหมื่นบ่
สามหมื่น โอเค
ได้อีก
ข่อยว่าข่อยว่ามันสี่หมื่นไปเลย
ครบแล้วบ่
ครบ
อย่างอื่นมีบ่
เต็งเดียว
เต็งเอียวหมื่นหนึ่ง
เต็งเอียวสองหมื่น
สองหมื่นหรือหมื่นหนึ่งบ่ได้รักบ่ได้โกงเลย
สองหมื่น มาหมื่นหนึ่งเนี่ยเหรอ
หมื่นหนึ่งก็จ่ายสองหมื่น
แม่น หมื่นหนึ่งมี
มีเต็งเอียวอยู่บ่
ก็จะมือจ่ายสี่หมื่นตับละสองหมื่นน่ะ
เต็งสองเต็งเอียว
มันมันมีแค่มันมีแค่กักหาสี่กับหาสองว่าแม่นบ่หั่นกักหาสี่กับหาสอง
ตับละสองหมื่นเจ้ามือจ่าย
หรือเจ้เอาไปขึงออกบ่
มันน่ะ
ได้ยืดอยู่บ่
บ่ได้ยืดเอามาสกากหาซองนี่
เจ้าของลงอันนี้หมื่นหนึ่งก็เต็งเอียวสองหมื่นหรือเปล่า
สีฟ้าเด้
ก็สีฟ้านั่นแหละ
นี่สิบใบนะนี่ฮะ
เออ
นี่จ่ายไปแต่นี่สิบใบนี่บางหนึ่งนี่จ่ายไปสามหมื่น
แม่นจ่ายไปสาม
อืม
แม่น
จ่ายไปแต่สิบใบสาม
หมื่นแล้ว
ตามเอียว
หมื่น
แม่น
อันนี้อิหยังนี่
เต็งเอียว
เต็งเอียว
เดี๋ยวแต่เพิ่นว่าเพิ่นเต็งหมื่นหนึ่งก็จ่ายหมื่นหนึ่งตัว
เดี๋ยวกอกล้องเอา
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกอกล้อง
ก่อกล้องก็บ่รู้คือเก่าว่าเท่าใด
เอาเป็นหยังสองหมื่นกับสองหมื่น
แต่ว่าเจ้ามือ
บ่เพิ่
อ้าว
นับน่ะ
นเต็งบ่เพิ่นเต็งบ่
สี่หมื่นน่ะมัน
แต่เจ้ามือนับ
เต่งอยู่เอามาใส่นี่มันปึกละสองหมื่น
อืม
เออ
สองปึกสี่หมื่น
เจ้บ่ได้ลงทุนแม่นบ่
เออ
บ่
อืม
กังสั่นก็สองหมื่น
เออ
เพราะว่ามันมีทั้งหมดสี่หมื่นเต็งสามข่อยสองหมื่นจะไปกัก
แม่นอ่ะ เออ โอ
เออ
แล้วก็อันนี้อีกสองหมื่นแสดงว่าเจ้าเสียสี่หมื่น
เคอ่ะ เอออ่ะจบ
เจ้าของผู้ลงน่ะจำบ่ได้เฮ็ดให้หมู่วุ่นวาย
เสีย ก็เสียไปแล้วน่ะเรียบร้อยแล้วเบิดอ่ะ
สี่หมื่นแล้วบ่
เออ
เออ
จ่ายไปเรียบร้อยเบิดอ่ะ